สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JaomaeNantarot หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงวันเกิดทั้งเจ็ดวัน เป็นการดูดวงทั่วไปแบบรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นแบบสไตล์ของแนนเอง ให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละวันเกิดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า มาดูซินะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Judgment สามเหรียญนะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ Judgment นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะ หรือว่าเชื่อในเรื่องของแบบจักรวาลก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เชื่อในเรื่องของศาสนานะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็ตามนะ คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธา หรือว่าคุณเป็นคนที่สายมูก็ได้นะคะ สิ่งนี้แหละนะ ที่ทำให้คุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเชื่อและก็ศรัทธานะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าคุณอาจจะแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คุณบูชาคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะ หรือว่าดูแลคุณนั่นเองนะคะสามเหรียญนะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีคำพูดหรือว่าวาทศิลป์ที่โดดเด่นเป็นเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็พูดกับใครเนี่ยนะ คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบมี ความรู้จริง แล้วก็เป็นคนที่แบบ พูดจริงนะ เป็นคนที่มีข้อมูลจริงนะคะ หรือถ้าหากคุณเนี่ยพูดในเรื่องของงานนะคุณก็สามารถนะทำให้คนอื่นเชื่อแล้วก็ยอมรับในคำพูดของคุณได้นะ ส่วนถ้าหากว่าแบบใช้คำพูดนะในการแบบค้าขายหรือว่า ในการแบบทำมาหากินนะคุณก็จะแบบสามารถสร้างรายได้ให้คุณเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะส่วนนะถ้าหากว่าแบบใช้คำพูดนะเกี่ยวกับคนรักนะคนรักก็อาจจะมีความหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณได้เช่นกันนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบรู้วิธีในการพูดรู้วิธีในการเข้าหาคนว่าคนนี้สมควรพูดอย่างนี้คนนั้นสมควรพูดยังไงนะคือคุณรู้วิธีในการพูดนั่นเองนะทำให้คำพูดของคุณเนี่ยนะเป็นคำพูดที่มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะแทมเพลนะมาบอกว่า คุณนะจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรืออาจจะชีวิตคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะแล้วก็มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะหรือว่าตัวคุณอาจจะ balance สถานการณ์ต่างๆได้ดีนะเวลาที่เจอปัญหาอะไรเนี่ยคุณก็สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นๆได้แล้วก็จัดการกับปัญหานั้นๆได้นะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ Page of Pentacles เก้าไม้นะคะ The Hermit แล้วก็ The Devil นะคะ Page of Pentacles นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยนะหรือว่าเป็นคนที่แบบขยันตั้งแต่อายุยังน้อยนะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านการเงินหรือว่ารู้วิธีในการหาเงินนะแล้วก็รู้วิธีนะในการบริหารจัดการทางด้านการเงินทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนดีแล้วก็มีความสำเร็จนะในการแบบสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะเก้าไม้นะมาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานหลากหลายอย่างนะหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเยอะภาระนะในตัวคุณเยอะก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาระทางด้านครอบครัวก็ได้หรือภาระทางด้านค่าใช้จ่ายก็ได้หรือว่าภาระทางด้านการงานก็ได้นะซึ่งคุณเนี่ยก็ทำออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่คุณก็สามารถจัดการหรือว่าบริหารได้นะเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถหรือว่าเป็นคนที่แบบมีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบนั้นนั่นเองนะคะ The Hermit นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบเก่งวิชาแก่วิชานะเป็นคนที่แบบสุขุมนะเป็นคนที่นิ่งแล้วก็มีเหตุและผลนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ รักความยุติธรรมนะแล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงชอบปลีกวิเวกนะคะแล้วก็ไม่ชอบวุ่นวายเรื่องของใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายเรื่องของคุณด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบชอบอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เก่งแต่ไม่อวดฉลาดนะเป็นคนที่มีความแบบมั่นคงในตัวเองสูงมากนะสิ่งนี้แหละที่คุณเป็นนะทำให้คุณเนี่ยทำอะไรก็ไม่เคยพลาดเพราะว่าคุณใช้เหตุผลนำทางมีสตินะคะในการแบบทำอะไรต่างๆนั่นเองนะคะและสิ่งที่คุณทำนั้นก็มักจะประสบความสำเร็จเสมอนะ The Devil นะมาบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่แบบมีความดึงดูดเพศตรงข้ามสูงมากหรือว่าเพศเดียวกันสูงมากนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะก็มีแต่คนสนใจแล้วก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่แบบ มีความแบบลึกลับในตัวเองนะคะแล้วก็ตัวคุณเนี่ยนะอาจจะสร้างความน่าชื่นชมนะให้กับคนอื่นนะทำให้คนอื่นเนี่ยหลงรักหลงไหลในตัวคุณได้นะคะก็ถ้าคุณเนี่ยนะมีคู่แล้วก็ควรระมัดระวังนะคนที่แบบมีเจ้าของเข้ามาหรือว่าคนที่เจ้าชู้เข้ามาหรือว่าอาจจะเป็นคนโสดก็ได้เข้ามาเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยวางตัวดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะสร้างปัญหาแบบขัดแย้งกับคนรักของคุณได้เช่นกันนะคะส่วนคนไหนที่โสดก็ให้ระวังในเรื่องของคนที่แบบเจ้าชู้เข้ามาคนแบบมีเสน่ห์เข้ามาหรือคนที่มีพันธะมีเจ้าของเข้ามานะก็ให้สแกนดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามานั้นนะมีอะไรในใจไหมหรือว่าต้องการอะไรนะในตัวคุณหรือเปล่ามีผลประโยชน์ร่วมกับคุณไหมนะให้คุณเนี่ยนะสแกนดีๆใช้เหตุผลมีสติให้มากนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะมาดูซินะ Judgment นะคะ เจ็ดไม้ แล้วก็หกเหรียญนะคะ Judgment นะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยนะก็มักจะประสบความสำเร็จเสมอเพราะว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองคุณนะถ้าหากคุณมีปัญหาในเรื่องของงานเนี่ยนะคุณก็จะสามารถผ่านได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะแล้วก็ทำอะไรก็ลุล่วงไปด้วยดีนะเพราะว่าคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มีความสามารถนั่นเองนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะเจ็ดไม้นะมาบอกว่าสิ่งที่คุณเนี่ยพยายามหรือว่าตั้งใจนะคะแล้วก็แบบสิ่งที่คุณเนี่ยรอคอยมานานนะคุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็จะได้รับคำชื่นชมเชยชมจากคนรอบข้างจากความสามารถของคุณจากความพยายามของคุณนั่นเองนะคะหกเหรียญนะมาบอกว่า คุณนะจะมีคนคอย support คอยช่วยเหลือคุณทางด้านการงานคอยส่งเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานนะหรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นแบบเจ้านายนะที่คอย support ลูกน้องได้ดีเลยทีเดียวทำให้ลูกน้องรักแล้วก็ชื่นชมในตัวคุณก็เป็นได้นะคะแล้วก็ทำอะไรคุณก็มักจะราบรื่นนะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเก่งฉลาดนะมีไหวพริบดีแล้วก็แก้ไขปัญหาเก่งนั่นเองนะคะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทางด้านการงานนะคะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้าง หกดาบนะคะ เก้าถ้วยนะ หกไม้นะคะหกดาบนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดนะสามารถจัดการกับปัญหาทางด้านการเงินได้ดีนะแล้วก็ปัญหาที่มีอุปสรรคต่อตัวคุณนะคุณสามารถจัดการได้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็แบบจัดการให้ปัญหานั้นคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะถือว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็แบบรู้วิธีนะคะในการที่จะจัดการนะกับปัญหานั่นเองนะคะเก้าถ้วยนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะบางคนบางท่านอาจจะมีทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริมด้วยก็เป็นได้นะแล้วซึ่งคุณอาจจะแบบสามารถนะแบบบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีเพราะว่าเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางก็ได้นะส่วนคนไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะก็จะแบบมีรายได้เข้ามาหลายทางนะอาจจะมีทางงานเสริมคุณเข้ามาก็ได้นะคุณทำหลายหน้าที่หรือว่าหลายงานทำให้นะรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำก็เป็นได้นะคะหกไม้นะมาบอกว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นควบคุมสถานการณ์ทางด้านการเงินได้ดีมั่นคงมากขึ้นเพราะคุณเป็นคนที่รู้วิธีนะในการจัดการทางด้านการเงินหรืออาจจะเป็นคนที่มีรายได้มากกว่าหนึ่งทางเป็นคนขยันเป็นคนเก่งหาเงินเก่งหาเงินคล่องเพราะคุณเป็นคนที่แบบ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นั่นเองนะคะความสำเร็จทางด้านการเงินก็เลยเกิดขึ้นกับตัวคุณนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวแนนจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เจ็ดถ้วยนะ The Fool นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะคะเจ็ดถ้วยนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะอยู่เฉยๆก็มีคนเข้าหาเข้าใกล้นะอยู่เฉยๆก็มีคนหลงรักหลงไหลนะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบมีความแพรวๆในตัวเองมีออร่าแล้วก็เป็นคนที่แบบมีจุดเด่นในตัวเองสูงมากนะคะทำให้นะมีแต่คนเนี่ยอยากจะเข้ามาพูดคุยนะแต่นะตัวคุณเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะแบบให้ความสัมพันธ์กับใครที่ชัดเจนนะแต่ถ้าหากแบบเข้ามาพูดคุยนะแบบเพื่อนนะคุณก็คุยได้แต่ว่าถ้าหากจะลึกกว่านั้นคุณยังไม่พร้อมนะคะ The Fool นะคุณต้องการรักอิสระอยู่นะยังไม่อยากจะผูกมัดตัวเองนะยังอยากจะใช้เสน่ห์ของคุณเนี่ยให้คุ้มค่านะแล้วก็ยังอยากจะเป็นคนที่ลันลาได้นะถ้าหากคุณมีคนรักเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบมีอิสระหรือว่าลันลาได้เท่าที่ควรนะคุณก็เลยแบบขอเป็นแบบนี้ไปก่อนนะยังไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครหรือว่าผูกมัดกับใครนะคะ Page of Pentacles นะมาบอกว่าคุณเป็นแบบนี้คุณรู้สึกมีความสุขมากนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตโสดให้เพียงพอหรือว่า อยากจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้คุณรู้สึกคุณมีอิสระมากนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะยังอยากจะแบบใช้เสน่ห์ให้แบบคุ้มค่าแล้วก็ยังอยากจะแบบโปรยเสน่ห์นะคุณรู้สึกว่าแบบ คุณมีความสุขกับคนที่สนใจคุณมากมายนะคุณรู้สึกแบบ มีความโดดเด่นในตัวเองแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองนะคือคุณคิดแบบนั้นนะคือคุณรู้สึกว่าคุณแบบว้าวอ่ะเออนะคะเอาล่ะมาดูซิว่าคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ แปดไม้นะ สิบไม้นะคะแล้วก็เก้าไม้นะคะแปดไม้นะมาบอกว่าตัวคุณหรือว่าตัวคนรักเนี่ยนะอาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคบกันก็จากที่ทำงานก็ได้เริ่มต้นคือจากที่ทำงานนะแล้วก็ตัวคุณหรือว่าตัวคนรักเนี่ยนะเป็นคนที่บ้างานมากๆนะทำงานเยอะทำงานเก่งหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างนะใช้เวลานะในการทำงานเยอะมากนะจนทำให้บางคนเนี่ยนะน้อยใจกันเพราะเรื่องของงานก็ได้นะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยแบ่งเวลาให้ถูกแล้วคุณจะสามารถ balance ได้นะคะสิบไม้นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบอาจจะมีภาระอะไรบางอย่างนะหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ทำงานเยอะนะอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักก็ได้หรือว่าคนรักอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณก็ได้เพราะว่าบ้าคลั่งงานมากเพราะฉะนั้นคุณทั้งสองเนี่ยจะต้องแบ่งเวลากันด้วยนะมีเวลาให้กันเยอะๆนะแล้วก็ถ้าหากคุณมีเวลาให้กันเยอะๆก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะอย่าเอาเวลาที่มีอ่ะนะไปใช้ในเรื่องของงานเยอะจนเกินไปนะจนทำให้คนรักน้อยใจนะคะจะต้องจัดสรรเวลาให้ถูกนะเพื่อลดปัญหาแล้วก็เพื่อแบบ ลดการทะเลาะกันนะคะก้าวไม้นะมาบอกว่า คือพวกคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะเหมือนแบบ อาจจะแบบทำงานร่วมกันหรือมีธุรกิจร่วมกันก็ได้นะหรือว่าอาจจะปรึกษาในเรื่องของงานนะหรือว่าสายงานเดียวกันก็ได้นะทำให้นะคุยกันรู้เรื่องนะในเรื่องของงานนะคะแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะเย็นชานิดนึงเพราะว่าทำงานเยอะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาเวลานะแบบไปพักผ่อนหรือว่าไปสวีทหวานกันบ้างนะเพื่อเติมความหวานหรือว่าชาร์จแบตกันบ้างแล้วคุณทั้งคู่จะมีความสุขแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นกว่านี้นะคะไม่ใช่แบบ ทุ่มเวลาให้กับงานอย่างเดียวนะจนไม่มีเวลาสวีทหวานกันนะคะก็ balance ให้ดีแล้วก็จัดการนะกับ สิ่งที่เป็นอยู่ให้ดีนะคะแล้วคุณจะมีความสุขแล้วก็มีความรักที่ยั่งยืนแน่นอนนะคะคือเอาง่ายๆว่า คุณเนี่ยนะบ้าคลั่งงานมากอะ่ะเพราะว่าไพ่ไม้ขึ้นเยอะมากนะเพราะฉะนั้นก็แบ่งเวลาให้ถูกนะจ๊ะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ Knight of Swords นะ The Hierophant นะคะแล้วก็ The Empress Knight of Swords นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหรือว่าเป็นคนที่บ้าพลังนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ healthy นะหรือว่าเป็นคนที่ชอบดูแลรูปร่างตัวเองก็ได้นะก็ให้ระวังในเรื่องของการบาดเจ็บในการออกกำลังกายนะเพราะว่าคุณเนี่ยชอบทำอะไรที่ไม่ระมัดระวังนะชอบอะไรที่แบบรวดเร็วหรือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองว่าแบบ ตัวเองแข็งแรงนะก็เลยแบบไม่มีการระมัดระวังเกิดขึ้นก็ให้ระวังด้วยนะอาจจะบาดเจ็บเกี่ยวกับข้อเท้าหรือว่าเส้นเอ็นให้ระวังนะจ๊ะ The Hierophant นะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ดูแลตัวเองดีอะนะคะแล้วก็รักสุขภาพนะเยียวยาตัวเองเก่งนะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจคุณดีแล้วก็ร่างกายคุณแข็งแรงนะคะ The Empress คุณสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะเวลาที่คุณเนี่ยนะแบบป่วยหรือว่าไม่สบายนะคุณมีพลังงานบวกเต็มเปี่ยมแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงเข้มแข็งนะทำให้คุณสามารถผ่านกับโรคที่เกิดขึ้นในตัวคุณได้ดีมากๆนะไม่ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวหรือว่าไม่มีก็ตามคุณสามารถรับมือได้แล้วก็จัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ นะแล้วก็สามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้ด้วยนะเอาล่ะมาดูซิว่าคำแนะนำนะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง Page of Wands นะคะ King of Wands นะแล้วก็ ห้าเหรียญนะคะ Page of Wands นะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของการทำงานเยอะเกินไปนะต้องมีเวลาให้กับคนรักบ้างหรือว่าให้เวลากับตัวเองบ้างนะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็แบบ balance ตัวเองให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านี้นะคะ King of Wands นะบางคนบางท่านอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงหรือว่ามีความรับผิดชอบในเรื่องของงานเยอะนะก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ย balance ตัวเองให้ได้แล้วก็พยายามอย่าเครียดอย่ากังวลนะคะแล้วก็พยายามเนี่ยหาจุดยืนให้กับตัวเองให้ได้แล้วคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้แน่นอนนะคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดและก็มีไหวพริบที่ดี เชื่อว่าคุณสามารถหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวคุณได้แน่นอนถ้าหากคุณมีสตินะเออห้าเหรียญนะมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านชีวิตสูงมากนะหรือว่าเจออะไรหนักๆในชีวิตมาเยอะแล้วคุณสามารถจัดการหรือว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเอาประสบการณ์หรือว่าบทเรียนนะมาปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันนะคะแล้วก็พยายามนะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะแล้วก็ มีความรอบคอบนะคุณนะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะชีวิตคุณจะว้าวแล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวเพราะคุณมีสติในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะเอาล่ะนะก็คือจบแล้วนะสำหรับการทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ